หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อนวโลหะองค์ที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาชมกันนะ ดูรอบๆก่อนนะพี่เพื่อนนะว่าเป็นยังไงนะ ดูก็รู้ว่ามีทองไม่มีทองนะ แค่นี้นะก็เจอพระแท้แล้วพี่เพื่อนนะเล่นพระที่ตานะไม่ใช่ที่หูนะ ยิ่งศึกษายิ่งรู้นะ ไม่ใช่ไปเล่นอะไรฮะเล่นตามไปพวกนั้นนะเรียบร้อยเรียบร้อยคืออะไรเพื่อน พระเก๊เลยไงเล่นแบบพวกมัน เป็นยังไงให้ดูทองดิ เป็นยังไงความสวยงามอลางช่างอลางช่างนะ แบบนี้มันเคยไหมชมไหม เคยให้ดูไหมเนี่ยพระแบบเนี้ยนะฮะ พี่เพื่อนคิดดูเอานะฮะ นี่นะองค์ที่หนึ่งนะ มีสามองค์นะฮะ เดี๋ยวดูขอบๆกันนิดนึงดูนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะฮะปึ๊บเอา ซูมโอ้โหเป็นยังไงพี่เพื่อน สุดๆไปเลยนะผมบอกเลยนะดูดิ ดูนะฮะ ธรรมชาติล้วนๆนะฮะพระแท้ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากนะฮะ โอ้โหแห้งกล่องนะฮะ แล้วเป็นยังไงเนี่ย ถ้าอยู่คนนั้นอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 300,000 500,000นะฮะดีไม่ดีมันจะเล่นกันเป็นล้านนะฮะพระแบบนี้นะฮะ เอาพระแท้ๆมาอยู่กับคนดีๆอย่างพวกเราดีกว่านะไอ้คนพวกนั้นมันคนหลอกลวงคนมันไม่ดีหรอกนะเราเล่นพระแท้เราต้องได้พระแท้นะฮะ อีกหน่อยนะฮะ มันก็ให้ลูกน้องมันเลาะหาอยู่เพื่อนนะฮะ หายังไงก็หาไม่เจอหรอก เพราะหลวงปู่ไม่อยู่กับไอ้คนพวกนี้นะฮะหลวงปู่อยู่กับพวกเรานะฮะเดี๋ยวเราดูหลังต่อนิดนึงนะฮะ โอ้โหยังไงเนี่ย นะ ไม่เช่าว่าบ้าแล้วนะฮะพระแบบนี้นะฮะเก็บไว้อย่างเดียวพี่เพื่อน อีกหน่อยวิ่งหากันพ่านหมดอะนะฮะ นี่นะหลวงปู่ทวดนะฮะ นี่นะโอ้โหดูดิเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะองค์ที่หนึ่งนะสุดๆนะฮะพี่ๆเพื่อนบอกเลยนะองค์นี้นะฮะขยายไปนิดนึงนะฮะ โอ้โหเป็นไงเนี่ย สุดๆไปเลยดีกว่านะฮะเป็นไงพี่ๆเพื่อน